ความจริงแล้วเรื่องราวของทิว นรรัตน์ ชวิวัฒน์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของนักแสดงหนุ่มที่มีความสามารถด้านบันเทิงเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวแทนของการสืบทอดและพัฒนาธุรกิจครอบครัวที่มีชื่อเสียงในวงการสมุนไพรไทยซึ่งหลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาเป็นทายาทรุ่นใหม่ที่มีไฟแรงและมุ่งมั่นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับอาณาจักรสมุนไพรของไทยในยุคปัจจุบันแต่ที่น่าสนใจคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามนั่นคือการผสมผสานระหว่างเส้นทางอาชีพในวงการบันเทิงและบทบาทในการบริหารธุรกิจครอบครัวซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีภาพ ลักษณ์ที่แตกต่างและน่าจดจำมากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของเขาน่าติดตามมากขึ้นก็คือจุดเริ่มต้นของเขาไม่ได้เป็นเพียงนักแสดงธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่ยังเป็นโปรดิวเซอร์และดีเจแนว EDM ที่มีผลงานในงานเทศกาลดนตรีต่างๆซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความสนใจในหลายด้านโดยเฉพาะผลงานการแสดงในซีรีส์วายชื่อดังเรื่องแอบมองแอบจองรักเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่รับบทตะวันซึ่งนำแสดงโดยเอิร์ธ-ธีรภัทร์และฟลุ๊ค-ชัชวาลนั่นเป็นการสื่อให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่กล้าลองและพร้อมที่จะพัฒนาตนเองในหลายๆมิติ และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการที่เขาสามารถผสมผสานภารกิจในวงการบันเทิงเข้ากับบทบาทด้านธุรกิจครอบครัวได้อย่างลงตัวซึ่งเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารและความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ธรรมดา สำหรับข้อมูลส่วนตัวของเขาก็มีรายละเอียดที่น่าจดจำเช่นชื่อเต็มนรรัตน์ ชวิวัฒน์เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เขาศึกษาที่มหาวิทยาลัยนานาชาติเซนเทเรซาปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารในกลุ่มธุรกิจเซอร์มันแชนพร้อมทั้งดูแลแบรนด์สมุนไพร Bowdaeng Herbs ผลงานด้านการแสดงที่โดดเด่นคือบทตะวันในซีรีส์แอบมองแอบจองรักปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขายังมีความสามารถพิเศษในด้านดีเจการเป็นโปรดิวเซอร์เพลงและพิธีกรซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขาไม่เพียงแต่เป็นทายาทรุ่นใหม่ที่มีความมุ่งมั่นเท่านั้นแต่ยัง เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านและมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในหลายวงการด้วยกัน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามความสามารถและความกล้าที่จะก้าวข้ามขอบเขตของความคาดหวังเดิมๆของเขาทำให้เขาเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่สามารถสร้างสมดุลระหว่างธุรกิจและความสนใจส่วนตัวได้อย่างลงตัวคุณคิดว่าเขาจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่อยากจะทำตามฝันในหลายด้านแบบนี้ได้จริงหรือไม่ ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันดูนะครับ